อันนี้ใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็มีหมึกหนวดหมึกต้ม กินกับเส้นวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นัทพามากิน ส้มตำแล้วก็หนวดปลาหมึกต้มนะคะ ผักก็มี ยอดถั่ว ผักชีแล้วก็ ถั่วต้มนะคะ กับกินกับวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ มาจ้ามากินด้วยกันนะ พี่นัทตำใส่ลูกแตงกวา ดอง อาหารอะไรก็ไม่แซ่บเท่าอาหารบ้านเราเนาะเพื่อนๆ กินอาหารบ้านเรา โควิดก็ยังระบาดอยู่เนาะเพื่อนๆ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ส่วนที่อังกฤษก็ เริ่มเปิดเป็นปกติแล้ว ทำงานมาเหนื่อยๆได้ส้มตำนี่ก็ชื่นใจนะ ส้มตำปลาร้านัวนัวแซ่บแซ่บ จริงปลาหมึกมันต้องย่างเนาะเพื่อนๆถึงจะอร่อย เส้นอย่างนี้ใส่แค่ซอสกินก็อร่อยแล้วเนาะครับวันนี้พี่นัทตำใส่พริกแห้งนะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้อะไรกินกันเนาะ พริกแห้งดีหน่อยพริกแห้งไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ก็จะทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลาออกไปหาคลิปอะไรลงนะคะเพื่อนๆ ทำงานช่วงนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆก็ไม่ได้เวลาแน่นอนที่ว่า จะเข้ากี่โมงออกกี่โมงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ พนักงานที่ทำงานพี่นัทก็ แค่ไปเตรียมของนะคะเพื่อนๆเตรียมของ เตรียมทุกอย่างรอเปิด ก็ได้แต่หวังว่า เดือนหน้าก็จะกลับมาปกติ บริษัทพี่นัทก็จะเปิดเป็นปกติก็เดือนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ให้คำตอบไม่ได้หรอกตอนนี้เพราะว่ายัง รอสายการบินบุ๊กมา แต่ก็เปิดเพื่อให้ พนักงานไปเตรียมความพร้อมเนาะ ไปเทรนงานเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อนๆ แต่ข้างนอกก็เปิดทำปกติแล้วค่ะ ที่จริงแล้วที่ทำงานของพี่นัทน่ะ สาขาที่พี่นัทประจำอยู่ก็คือ สาขาทางใต้ มันมี airport เหนือ airport ใต้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาปิดตัวลง ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ เริ่มเปิดก็จะเริ่มเปิดแค่สาขาเดียว พนักงานทุกคนก็ไปรวมกัน มีอยู่หลายสาขานะคะเพื่อนๆ อีกสาขาและออฟฟิศใหญ่ก็อยู่ที่ ลอนดอน มีอยู่หลายสาขาหลายประเทศอยู่ บริษัทที่พี่นัททำงานก็คือว่า ก็หนักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ พี่นัทเคยยืนมาแล้ว 15 ชั่วโมง ไม่ได้นั่งเลย ช่วงซัมเมอร์งานมันยุ่ง งานมันยุ่งแล้วไม่มีผู้ช่วย แต่คนไทยเราก็เก่งอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ไปอยู่ต่างแดน คนไทยเราเก่งทำมาหากินนะคะเพื่อนๆ คนไทยเราเก่งทำมาหากินนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเหนื่อยเหนื่อยหิว ก็กินอะไรก็อร่อยเนาะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจพี่นัทนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Natt Uk Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ